สวัสดีค่ะทุกคนเลย ก็ใครที่ได้ดูคลิปที่พาไปซื้อสกูชี่นะคะ ก็จะรู้นะว่า อันนั้นคือ อี พี หนึ่ง มาดู อี พี สอง กันเลย อี พี สอง นะคะ ก็คือจะมารีวิวเอิมไอ้นี่สกูชี่ที่เราซื้อจากร้านนั้นนะ นิ่ม slow มากเราซื้อมาในราคา สามสิบเก้า บาท นิ่มแบบนิ่ม slow มากอะ slow เวอร์วังอลังการอะจะไม่แกะออกมานะ กลิ่นมันเหม็นอะ อืม นะ แต่มันนิ่ม slow มากเลย หน้านี้นะคะมีอยู่หน้าเดียว แต่หน้าอื่นมีเยอะมาก เขาอาจจะขายแพงไปหน่อยนะคะ เพราะว่าร้านนั้นอยู่ที่ลางงูนะคะ ทางไปปากบารานะโอเค เป็น เอิ่ม ไอ้นี่ แฮมเบอร์เกอร์ เออ แฮมเบอร์เกอร์ ด้านหลังค่ะ โอเค วันนี้เจนนี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย